สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ หลังจากที่ กลับมาจากการดู ชั่งน้ำหนักศึกมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดต น้ำหนักและเนื้อตัวกันครับว่าใครมายังไง ก่อนอื่นก็ขอ สรุปผลมวยอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ชนะสามแพ้หนึ่ง ผลงานช่วงนี้ก็ สามหนึ่ง เรื่อยๆครับมี อาทิตย์หนึ่งชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็ต่ำสุดก็ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองที่เหลือนี่เรายืนอยู่ สามหนึ่ง ตลอด จะ สี่ศูนย์ ทำไม่ได้ครับอ่ะหวังว่าอาทิตย์นี้วันนี้คงเป็นวันที่ดีครับ ก่อนอื่นก็ขอพูดอาทิตย์ที่ผ่านมาที่บางท่านก็ติชมเข้ามา ว่า พูดติดติดขัดขัดอ่านแล้วติดขัดก็วันเสาร์นี่ผมตื่นไปวิ่งตอนตีสามไปร่วมกิจกรรมวิ่งแล้ววันอาทิตย์ก็ตื่นตีสี่ไปน่าจะช่างอีกมันก็เลยเกิดอาการพักผ่อนน้อยเบอร์ครับอันนี้ก็ขออภัยครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติละ มามาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมสองห้าหกเจ็ด แดงครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบกับสายรัตนะพอหอมกลิ่นพิกัดที่ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้ ทัพหลวงมาสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก ขึ้นชั่งจริงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ ของทัพหลวงนี่ใช้เวลาลดประมาณ ยี่สิบ นาที ก็กลับมาชั่งก็ได้ตามพิกัดครับน้ำหนักปล่อยๆของทัพหลวงนี่ ห้าสิบเก้า หกสิบ ส่วนสายรัตนะพอหอมกลิ่น ขึ้นมาสอบที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสามจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง ชั่งจริงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุดหก ขาด ศูนย์จุดสี่ น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้า จะปล่อยน้อยกว่าเจ้า ทัพหลวงหนึ่งกิโล ลาสายรัตนะไฟนี้ไม่ได้ซ้อมอยู่กับพี่เบี้ยวครับซ้อมอยู่ค่ายตัวเองที่กรุงเทพนี่แหละผมสอบถามน้องพูดเร็วมากแต่เป็นค่ายตัวเองไม่ได้อยู่กับพี่เบี้ยวนะไฟนี้ วันนี้มาเจอกันไปดูฟอร์มล่าสุดของทัพหลวงก่อนครับ ทัพหลวงล่าสุดนี่ชนะคะแนนพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ ที่ช่องเจ็ดสีส่วนทางด้านสายรัตนะเนี่ย แพ้น็อกยกสาม จอมเผด็จนุปานบุรีอ่ะมวยคู่นี้ทัพหลวง สด แรงขึ้นมาอาวุธหนักแรงนะผมเห็นวันที่ชกกับไม้ซางเงินเนี่ย เตะขาได้นับแล้ว เตะจนจะอยู่แล้วอะแล้วไป ก็ไปชะล่าใจหรือหมดแรงเราก็ไม่รู้อะแค่ยกแรกเอง ไปโดนนับ โดนนับก่อนจะหมด ก่อนจะสิ้นเสียงระฆังไปโดนนับแล้วก็ยกที่สองมา โดนไม้ซางเงินน็อกเลย วันนี้ครับมวยหนักแรงอย่างทัพหลวงเนี่ย ผมว่าได้เปรียบนะได้เปรียบมวยเก๋าเกม ส่วนสายรัตนะนี่เก๋าเกมเจอของดีมาเยอะแต่วันนี้ผมว่าหนักแรงมันไปก่อนอยู่แล้วแหละ คู่ที่หนึ่งครับผมชอบไปที่ ทัพหลวงเพชรเกตเพชรครับ วันนี้ผมว่ายังไงก็ดูดีกว่าครับลูกหนักลูกแรงนี่แหละครับเป็นตัวเบิกทาง ต่อมาคู่ที่สองครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง พบกับสเตฟานสอทอเหี่ยวบางแสนเดี๋ยวนะสเตฟานไฟนี้ใช้ ชื่อใหม่นะเป็นทางด้าน ลักแสนสุขสอทอเหี่ยวบางแสนครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายศิลลักษ์มวยไทย ส่วนทางด้านเสมอสิงห์ไม่ต้องเสิร์ฟครับมากับทัพหลวงเพชรเกตเพชรทั้งคู่ ไปดูน้ำหนักเมื่อเช้าครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของเสมอสิงห์เนี่ย เสมอสิงห์ มาสอบขาดนะ มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ขาด ศูนย์จุดแปด ช่างจริง ช่างจริงเนี่ย ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเท่ากับขาดปอนด์หนึ่ง แต่ค่ายใหญ่ไม่น่าจะมีปัญหานะในความคิดผมนะเพราะอาทิตย์ที่ผ่านมาเพชรภูไทยเนี่ยก็ยังมาขาดเกือบปอนด์เหมือนกัน ส่วนทางด้านสเตฟานครับมาสอบที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสองจุดสี่ ช่างจริง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง แป๊บเดียวผ่าน น้ำหนักปล่อยๆของเสมอสิงห์หกสิบ น้ำหนักปล่อยๆของสเตฟานห้าสิบเก้ามาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่กัน ฟอร์มล่าสุดของเสมอสิงห์เนี่ย ชนะน็อกยกที่สามเพชรชัยชนะ เดชเดโช หรือเพชร เพชรชัยชนะเดชเดโชหรือเจ้าของสโชคมีชัยอ่ะมวยคนนี้เคยชกมวยรอบปูนเสือผมก็จำชื่อไม่ได้มันติดอยู่ที่หัวนี่แหละ วันนั้นก็เกือบแย่นะตลาดหลักทรัพย์ไม่ค่อยดีละแต่ก็มาได้ ชนะน็อกจังหวะแบบแทงเข่าไป แล้วเพชรชัยชนะก็หยุดไปนานด้วย ส่วนทางด้านสเตฟานนี่เป็นมวยประเภทตามเสียงเชียร์นะวันนี้ผมว่า ลำบากหน่อยนะเสมอสิงห์เนี่ยสเตฟานนี่ฟอร์มหลังสุดนี่ ชนะน็อกฤทธิชัย พอหอมกลิ่น ยกที่สามหรือฤทธิชัยควาเจรวัตรซีฟู้ดวันนั้นก็เหมือนจะไปแล้วแต่ไม่ได้น็อกอ่ะ วันนี้ เสมอสิงห์เก๋าเกมสดแรงขึ้นมาสเตฟานครับ วันนี้ผมยังเชื่อมั่นลูกเก๋าเกมของเสมอสิงห์นะ จากที่ผมได้สัมภาษณ์เสร็จแล้วก็คุยกับน้องพักนึงอะวันนี้ผมชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับเก๋าเกมกว่า มีสิทธิ์เบียดเข้าไป ถ้าไม่โดนนับโดนนอกก่อนเดี๋ยวลุ้นกันไปปลายครับ คู่ที่สองชอบไปที่เสมอสิงห์ ต่อมาคู่ที่สามคู่ที่สามนี่เปลี่ยนครับเปลี่ยนยกคู่เป็นวินาทีสุดท้ายเลยอะ เขาก็รู้ตัวแต่เมื่อวานแล้วแหละสิ่งที่ผมพูดวินาทีสุดท้ายก็ พูดเปรียบเทียบก็คือว่าเปลี่ยนไม่รู้รอบที่สามครับคู่ที่สามเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อัปเดตล่าสุดเป็น ศักดิ์เล็ก พบกับแสนวลิตแล้วสุดท้ายพอเข้ามาน่าจะช่างมาดูป้ายอ้าวไม่ใช่ละอ่ะ ก็เป็นคู่ท็อปกันลูกเจ้าพ่อโลงต้มพบกับ รุ่งเรืองเล็ก ที เอ็น มวยไทย เดิมทีมวยคู่นี้จะชกกันที่ศึก เอส เค เอส อ้อมน้อย แต่ผมไม่ผมจำวันไม่ได้นะ น่าจะวันเดือนหน้า เดิมทีเขาชกกันยกคู่มาเลย เขาจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ วันนี้ชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปล่อยน้ำหนักมาทั้งคู่ มาดูน้ำหนักของท็อปกันก่อนครับ ท็อปกันเมื่อเช้าเนี่ย มาที่ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่มาสอบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสอง ไม่ต้องลดนะ ปล่อยเลย หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสอง ส่วนทางด้าน รุ่งเรืองเล็กมาสอบที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่พอดี พอดีเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ถอด กางเกงกับเสื้อรุ่งเรืองเล็กจะขาด จะขาดนิดหน่อย แต่ความได้เปรียบเสียเปรียบไม่เท่าไหร่หรอกเพราะน้ำหนักปล่อยๆของทั้งคู่ ท็อปกันเนี่ยน้ำหนักปล่อยๆหกสิบ หกสิบเอ็ดรุ่งเรืองเล็กก็หกสิบ หกสิบเอ็ดพอๆกันครับ สูงก็สูงเท่ากันหนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่ากันด้วยมวยคู่นี้ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่กัน ล่าสุดของ ท็อปกันนี่แพ้น็อกยกสองทองลำพูนไม้หมอนฟอเรส ที่วันลุมพินีส่วนทางด้านรุ่งเรืองเล็กเนี่ย แพ้คะแนนเก่งสยามไฟเตอร์มวยไทย ศึกเพชรยินดีน่าจะย้ายศึกเลยแหละไฟนี้ของรุ่งเรืองเล็กนะ ไม่ใช่ข้ามศึกข้ามสายนะ ที่ผม ไป ดูการฟิตซ้อมของราชเดชตอนนั้น พี่น้องน้อยก็ ได้ยินมาว่าก็ขออาจจะ ให้รุ่งเรืองเล็กมาต่อยศึกเพชรเอเกียรติเพชร คู่นี้มันดีคนละแบบนะ ท็อปกันเนี่ย ไฟเตอร์ ส่งมวยเหมือนกันเตะขาต่อยหมัดก็เก๋าพอตัว ซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นท็อปกันนี่จะไปตะบี้ตะบัน น็อกใครได้เลยนะผมสังเกตนะแต่รุ่งเรืองเล็กผมเห็นบ่อยมาก เดินใส่ตะบี้ตะบัน speed อาวุธนี่มันเร็วกว่าท็อปกันแน่นอน ความหนัก ผมว่ารุ่งเรืองเล็กหนักกว่า ความเร็วรุ่งรุ่งเรืองเล็กเร็วกว่าเป็นชุดรุ่งเรืองเล็กมีเยอะกว่าท็อปกัน มีเป็นชุดไหมมีแต่ช้ากว่าความหนักพอๆกัน แต่ผมว่าท็อปกันมันช้ากว่ารุ่งเรืองเล็กรุ่งเรืองเล็กมันจะมีจังหวะตามเสียงเชียร์อะคู่นี้มาแทนทั้งคู่สภาพก็พอๆกันนะผมชอบไปที่ มวยที่เราเคยเห็นบ่อยคือ speed การออกหมัดออกอาวุธ ที่มีลูกบ้าบิ่นเยอะกว่าอย่างรุ่งเรืองเล็กทีเอ็นมวยไทยครับคู่ที่สามชอบไปที่รุ่งเรืองเล็ก และต่อมาคู่เอก เพชรผ้าเบรกคอมแพคพบกับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เนี่ยของทางด้าน เพชรมาสอบพอดีครับ พอดีของเพชรเนี่ย ช่างจริง เพชรได้ หนึ่งร้อยสามสิบ จุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง ส่วนทางด้าน เพชรรุ่งเรืองเนี่ย มาสอบ หนึ่งร้อยสามสิบ จุดสี่ ขาด ศูนย์จุดหก ช่างจริงได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ขาด ศูนย์จุดแปด ปล่อยๆมาทั้งคู่เพชรรุ่งเรืองเขามาแทน มาแทน มาแทนทางด้าน อีสานเหนือต่อตันเจริญนะเพชรรุ่งเรือง ส่วนทางด้านเพชรก็เป็นมวยในรายการ มวยคู่นี้เคยชกกันมาหนึ่งครั้งที่ช่องเจ็ดสี วันนั้นพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นี่เป็นทางด้าน เพชรเป็นฝ่ายชนะไปแบบเพชรรุ่งเรืองหมดแรงอะ่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีก มาดูน้ำหนักครับน้ำหนัก ปล่อยๆน้ำหนักปล่อยๆของเพชร มาที่หกสิบสี่เพชรรุ่งเรืองเนี่ยหกสิบสี่ หกสิบห้า ความได้เปรียบเสียเปรียบผมว่าไม่เท่าไหร่ครับ เพราะเพชรเพราะเพชรรุ่งเรืองมาแทนมาแทนมีรายการมีนะแต่ว่ามันอยู่เดือนที่แล้วอ่ะวันที่เอ้ยไม่ใช่เดือนที่แล้วเดือนหน้าวันที่หกวันที่เจ็ด ผมว่ายังไกลไปนะคู่นี้ครับผมชอบไปที่เพชรนะ คิดว่าหนังม้วนเดิมนะครับอ่ะ มาทวนมวยรักมวยชอบครับคู่ที่หนึ่งเนี่ย ชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกตเพชร คู่ที่สอง ชอบไปที่ เสมอสิงห์ ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง คู่ที่สามชอบไปที่รุ่งเรืองเล็กสจโต้ง รุ่งเรืองเล็กทีเอ็นมวยไทยตัวทีครับและ และคู่เอกชอบไปที่เพชรผ้าเบรกคอมแพค และมวยรักมวยชอบที่ชอบมากที่สุดคือ เพชรผ้าเบรกคอมแพคครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามได้สวนได้ข้อมูลจริง เราก็อัปเดตอย่างที่เห็นครับเห็นยังไงเราก็เล่าไปแบบนั้นส่วนชัยชนะ จะตามเป้าไหมมันอยู่บนเวทีครับเราชนะคือข้อมูลแต่สิ่งที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะชนะไหมคือการชูมือบนเวทีครับตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับโอเคครับขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านทุกการติดตามครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ